ไปไสครับนี่
เดี๋ยวอาหารป่าก่อน
อาหารป่าอยู่ไสครับ
อยู่ข้างบ้าน นี่คือบรรยากาศที่สวนนะครับ นี่เรา
อาณาจักรของสุพลชัย
เฮ็ดนาบ่ได้เข้า เฮ็ดมันเป็นเลย
โอ้ย มันบ่ มีแต่มันบ่นี่
แม่น
เกษตรพอเพียงของสุพลชัยครับ แต่ว่าเจ้าของเกษตรอยากขึ้นอยากเซ่เลยวะ กูอยากรู้เว้ย เลย
อันนี้คือธุรกิจมืดนะครับ
ธุรกิจมืด
เผาถ่าน
ถ่าน โอ้ มืดที่ไหนวะ หน้าดำบ่ มืด
ถ่านมันดำเป็นไร
ธุรกิจมืด โอ้ย
อันนี้ไม้ยูงถูกกฎหมายด้วยจะบอกให้
ฮู้ได้ไงว่าถืกกฎหมาย
เขาถือว่าตีตายด้วย
มันแม่นไม้ยูงบ่นี่
แม่น อย่าไปถ่ายรูปเดี๋ยวกูมีคดี
เดี๋ยวก็ถ่าย กูถ่ายแล้ว บ่สนแล้ว บ่ฮู้นำแล้ว โอ้ นี่คือกิจวัตรของสุพลชัย
คือว่ากูว่างซุมื้อ
ฮะ เฮ้ย โคตรขยันเลยวะนี่
ติดตามสุพลชัยเห็นปะ โอ้ย
สร้างภาพชิบหาย ชิบหาย ไอ้เหี้ย
น่ากลัวเลย
คือกิจวัตรประจำวันบ่นี่
แม่น
เอ้ย มันเป็นหยังเด้งๆ มันเด้งเพราะหยังนี่ ใส่เงี้ยไปดูก็ เออ นั่น มันเป็นหยัง
อันนี้คือ
มันสิดูบ่
พอดีว่าดินมันบ่พอ เราต้องเสริมตรงนี้ คอนเซ็ปต์เลย นี่คือเราปิดจุดที่มันบ่ผ่านเนาะ โอเค นั่นคือจบในการเบิ่งถ่านแต่ละมื้อ
โอเค
คุณเนี่ย จากคุณได้เนี่ย
ฮะ
จากคุณก็เหยียบไม่เยอะ
เหยียบให้หยัง
เอา เพราะว่าอย่างนี้คือให้มันดับไง เพราะว่าถ้ามัน เขาบ่ได้เผาเตาผีแบบนั้นนะ
เออ
นี่คือเตาศพ เห็นเตาศพปะ
เตาศพอิหยัง
เอา แล้วเขากองศพมันก็เนี่ย นี่แหละกองศพ
โอ้ย โอ้ไปงงอีกแล้วบักห่านี่ โอ้ไปทั่วทีป กูบ่ฮู้เรื่อง
อ้าว ว่าอันนี้แหละ เนี่ยเตาผี เอิ้นเตาผี เตาศพ
โอ้
เนี่ยมันตาย เขาอยู่กองเลย
เออ ไปใส่แพ้มาเอาหยังนี่
หัวอาหารปลา
โอ้ย ได้กินมันเอาเกลือพร้อม เอาหยังทุกอย่างมันครบ เดี๋ยวเบิ่งสุพลชัยสิเอาหยังนะครับ แป๊บ